ครับ สวัสดีครับม่อนครับ
ทางด้านพื้นฐานตลาดหุ้นไทยในตอนท้ายตลาดมีการตีกลับมาเป็นบวก สามสิบหก จุดนะฮะ
ครับครับ
ยืนทะลุละหรือยังคะหรือ rebound แล้วยังยังไม่ชัวร์คะ
ตอนนี้อยู่เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งสามเท่าไหร่ครับ
หนึ่งสามห้าหก บวกมาสามสิบหกจุด
ห้าหนึ่งสามห้าครับ ก็ก็อย่างที่เคยบอกไว้ในรายการกับม่อน ถ้าม่อนจับได้ที่พี่เคยพูดว่าต่ำกว่าพันสามห้าสิบเนี่ยมันมันถูกหมดอะนะครับโดยโดยเราให้
ค่ะค่ะ
earning สักเก้าสิบบาทนะครับคูณด้วย พี อี ที่เหมาะสมสักสิบห้าเท่านะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ต่ำกว่าหนึ่งสามห้าศูนย์เนี่ยมันถูกหมด ฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่เป็นนักลงทุนระยะยาวเนี่ยเข้ามาช้อนซื้อนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอวิ่งขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ แน่นอนครับม่อนบอกบวกตั้งหลายจุดเนี่ยมันก็จะต้องมีแรงขายแล้วล่ะแถวๆหนึ่งสามหกศูนย์
ค่ะ
หนึ่งสามแปดศูนย์นะครับ ฉะนั้นก็ต้องต้องระวังแรงขายสลับเข้ามาเหมือนกันครับ
อืมค่ะถ้านักลงทุนที่ตามเก็บตอน พันสามร้อย ต้นๆ สามารถขายตัวนี้ได้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมว่าควรถ้าเล่นสั้นนะครับ ถ้าเทรดเป็นเป็นการเทรดระยะสั้นก็อาจจะต้องมีมีขายออกไปก่อนครับ
อ๋อแนะนำก็สามารถขายได้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
อืม
ครับ ก็ขายได้ก็ผมคิดว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยเอ่อมันก็ดีขึ้นด้วยนะครับ ความหมายคือถามว่ามันจะลงอะไรแรงๆอีกไหมเนี่ยม่อนครั้งแรกเนี่ยมันลงไปแรงแล้วเนี่ยแล้วมันก็เห็นการตีกลับโดยการช้อนซื้อฉะนั้นหุ้นเนี่ยเร็วๆเนี่ยที่จะมีโอกาสตูมตามลงไปอีกมันก็จะมีน้อยนะครับเพราะเราก็ได้บทเรียนว่าเอ้ยเราไม่โยนแล้วคราวนี้เพราะว่ามันก็ตีกลับขึ้นมาอย่างที่เราเห็นครับ
ค่ะ ค่ะอืมอ่ะเราก็ไม่โยนนะไอ้ตัวที่เราขาดทุนอ่ะก็ถือต่อไป
<laughs> ที่จริงตัวที่ขาดทุนอาจจะต้องดูโยนบ้างก็ได้นะครับ
โอ้โยนบ้างครึ่งหนึ่งก็ยังดี
ก็คือเรานักนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะจะโยนตัวกำไรอะครับ
<laughs> ครึ่งหนึ่ง
ตัวขาดทุนก็เก็บเก็บเก็บเอาไว้
<laughs> โอ้ยเพิ่งโยนไปอ่ะ
<laughs> อ่ะ
มีหุ้นที่พี่แนะนำที่แนะนำต่อเนื่องสำหรับพี่การนะคะก็เหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิมครับยังเป็นเมืองไทยลิสซิ่งยังเป็นเอ่ออินทัชอยู่ตอนนี้ก็ X ไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ยังเป็นไทยคมเป็นแอดวานซ์เหมือนเดิมครับ
ค่ะเอ็กไปเรียบร้อย อืมพวกกลุ่มนี้ก็โอเคยืนนะคะ
ครับก็คือคือผมเน้น selective ก็คือ เอ็ม ที เอ็ม ที แอล เอส ใช่ไหมครับกลุ่มก็เป็นกลุ่มสื่อสารนะครับสำหรับแบงก์พลังงานรอก่อน
ค่ะ ค่ะ อืมแบงค์พลังงานรอก่อนนะ
ครับผมครับ
อ๋อพี่การยังไม่สองตัวนี้
ครับ
<laughs> โอ้เขาฟันกันตืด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 
ครับผม
อ่าได้พี่การ
ได้ครับครับ
มีข้อมูลเรื่องหนึ่งเนี่ยในกรณี จี ดี พี ของประเทศอ่ะพี่การยังกังวลอยู่ไหมหรือว่ายังเป็นตัวอ้างอิงได้ในการที่จะลงทุนหุ้น
ตัวไหนตัวไหนนะครับ
จี ดี พี ประเทศนะคะ
อ๋อก็ยังยังผมมองที่สุดๆก็ สองจุดห้า นะครับ
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วกรณีที่ทางด้านทางการที่จะมีการอัดเม็ดเงินฉีดเข้าสู่ระบบว่างั้นเถอะ คิว อี Thailand อ่ะเป็นแสนแสนล้านตรงนี้พี่การมองว่าจะเอฟเฟกต์กับตลาดหุ้นอย่างไรไหมฮะ
ครับ ก็ก็แน่นอนครับการอัดเพิ่มสภาพคล่องผมว่าดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับยังไงก็ดีคือคือมีสภาพคล่องมีเงินอัดเข้าไปคนก็ consumption มันก็จะดี
อืม
investment มันก็จะดีนะครับประกอบกับช่วงนี้ดอกเบี้ยต่ำก็จะเป็นตัวที่ทำให้หุ้นยิ่งดีใหญ่นะครับอย่างไรก็เป็นเรื่องของของจิตวิทยาด้วยครับมาช่วยกระตุ้นด้วยช่วงนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืมใช่ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ก็แนวทางที่ประกาศทางด้านนโยบายครม.ชุดใหม่นะคะ
ครับ
พอเห็นครม.พยายามอัดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบ นี่เราพูดเหมือน เอเลยนะ แต่สไตล์เรานะ
ครับ ครับผม
อัดเม็ดเงินเข้าสู่กองทุนหมู่บ้าน
ใช่ ใช่ก็ถึงตรงไงก็คือ
นะเป็นแบบเราจริงๆเราใช้ก่อน คิว อี อเมริกาเลยนะเนี่ย
ก็คืออัดอัดตรงนั้นนะครับ การอัดตรงมันเร็วไงครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเขารู้ว่าใครต้องการใครไม่ต้องการนะครับถ้าอ่านอัดผ่านนี่มันอาจจะช้าเพราะยังไม่รู้ความต้องการ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
นะครับนะครับ
อ่ะได้ได้ค่ะพี่กัน
นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็เป็นข้อมูล